สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ปราณบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ โทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาบอกว่ามีเหรียญ เจ้าสัวสองนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับสององค์จะปล่อยเช่านะครับ ผมก็ ขอดูรูปพี่เขานะครับ พี่เขาบอกว่าไม่มีนะครับ ก็ผมก็เลยวัดดวงไปเช่ากับพี่เข้ามานะครับสององค์นี้ก็เช่ามา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็วันนี้เดินทางไปเช่าที่ปตทนะครับ ตรง วังมะนาวนะครับ เมื่อตอนบ่ายนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ โค้ดนะครับตำแหน่งโค้ดนะครับ จะอยู่บริเวณ นี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยโค้ดนะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เห็นไหมครับ แยกกันตรงนี้นะครับ ไม่ได้ เห็นไหมครับ สีผิววันน้าก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะแยกกันตรงโค้ดนะครับ เห็นไหมครับว่า เนื้อนวะจะตอกฝั่งนี้นะครับ เนื้อทองแดงจะตอกฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินจะตอกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นทองคำจะตอกตรงนี้ แล้วก็มีเพชรโค้ดเพชรเพิ่มเติมเข้ามานะครับอันนั้น คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องยอดนิยมก็ลองส่งหาผมได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ทุกรุ่นทุกสภาพนะครับ ส่งตามเบอร์แล้วก็ไลน์ข้างต้นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ